สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
คิ้วของเราเนี่ยจะเป็นตวัดนี้ตวัดนี้ตวัดนี้เราก็ ตวัดนี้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 ไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวมันก็จะธรรมชาติเองตวัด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 ไป วันนี้มาสอนเขียนคิ้วแบบธรรมชาติ ไม่ต้องห่วงเรื่องความสวย ตวัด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 ไป อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับข้างหนึ่ง เอ่อ เป็นไงเห็นไหมคะ นี่สวยจังเลย อีกข้างหนึ่งนะคะ